โอ้โห จำนวนประชากรของไททันเยอะขึ้นมากฮะ ตอนนี้นะครับเหล่าไททันนะฮะก็เริ่มขยายอาณาจักรของตัวเองนะครับ มีจำนวนประชากรที่เยอะขึ้นมาก แต่ละหมู่บ้านนี่เป็นร้อยหมดเลยร้อยกว่าร้อยกว่า200กว่า200กว่านะฮะ หลังจากที่ตีกำแพงเมืองชั้นที่1ไปได้นะครับ ก็ยึดพื้นที่ตรงนี้ทั้งหมดเอาละฮะตอนนี้มนุษย์นะครับถ้าไม่เริ่มทำอะไรสักอย่างหนึ่งหมู่บ้านของพวกเขาก็น่าจะไม่รอดแน่ๆหมู่บ้านตอนนี้ของมนุษย์นะฮะมีหลายหมู่บ้านเลย200 300ทั้งนั้นจำนวนประชากรก็เยอะอยู่ พวกเรามนุษย์นะฮะก็เริ่มวางแผน เขาได้รวบรวมผู้คนมาจำนวนหนึ่งนะฮะเพื่อมาฝึก ให้อยู่ในหน่วยรบพิเศษเมื่อเขารวบรวมผู้คนได้ประมาณหนึ่งแล้วเขาก็เริ่มปิดกำแพง ผู้คนในนี้คือผู้เสียสละ ที่จะได้รับการฝึกฝน และไปต่อกรกับเหล่าไททันที่กำลังขยายอาณาจักรตัวเองอย่างรวดเร็วนะฮะ นี่คืออะไรระเบิด อะไรระเบิดเมื่อกี้ อ่ะช่างมัน ในหน่วยแรกนี้นะฮะเขาจะได้รับอาวุธนะครับซึ่งเป็น ดาบมิทิวนะฮะ ความเสียหายบวก9นะครับความเร็วในการโจมตีบวก50และติด critical 5% นะฮะ นี่คืออาวุธชิ้นแรก ที่เขาจะได้รับกับกลุ่มนี้ทุกคนได้รับไป ได้รับดาบมิทิวไป มีอาวุธติดตัว เพื่อไปต่อกรกับเหล่าไททันที่อยู่แนวหน้าตรงนี้ เปิดทางออกมา เอาละฮะไททันนะครับกับมนุษย์ ตรงนี้จะสู้กันได้ไหมไททันบุกเข้ามาแล้วมนุษย์เริ่มโจมตี สู้ไหวไหม สู้ไหวไหม มีไททันตัวเล็กกับตัวใหญ่เข้ามา3ตัวฮะมนุษย์ล้มหายไปทีละคน2คนนะฮะ หน่วยสำรวจของเรา จะต้านทานไหวไหม ยังไม่ล้มสักตัวเลยนะฮะไททัน เลือดเหลือ300ไม่แน่ไม่แน่ อาจจะพอสู้ไหว ถ้าคนไม่หมดซะก่อน ตรงนี้ยืนทำอะไรอยู่เล่าไปช่วยเพื่อนสิ เหลืออยู่2คน เหลืออยู่แค่2คน เอาล่ะพวกนายเรียกว่าเป็นหน่วยข่าว ที่จะคาบข่าวไปบอกผู้คนในหมู่บ้าน อะไรมันระเบิดเดี๋ยวตูมตามตูมตาม อ๋อข้างบน what เอาละฮะเกิดเหตุปะทะนะครับ ไททันเมืองที่1กับเมืองที่2สู้กันเองถือว่าเป็นเรื่องที่ดีสำหรับมนุษย์นะฮะไททันสู้กันเอง ลดจำนวนประชากรไปได้ตอนนี้ก็เป็นหน้าที่ของหน่วยสำรวจเอ้ยเดี๋ยวนะ มีหลุดรอดเข้ามาตัวหนึ่งเดี๋ยว เข้ามาตอนไหน เข้ามาตอนไหน หน่วยสำรวจกลับไปบ้านนะฮะไปบอกท่านหัวหน้านะครับว่าตอนนี้หน่วยสำรวจของเรานั้นได้ล่มสลายไปแล้ว เตรียมตัวรับสมัครหน่วยสำรวจรอบที่2ได้เลย เอาละฮะไม่รอช้านะครับ ทางฝั่งของมนุษย์เริ่มสมัครกำลังพลรอบที่2ในหน่วยนี้นะฮะจะได้รับอาวุธเป็นธนูนะครับ ธนูมิททิวนะฮะโจมตีไกลได้ความเสียหายบวก8ความเร็วการโจมตีบวก10แล้วติด critical ด้วยนะฮะ ได้รับอาวุธเป็นธนู ไปเลย รับเป็นธนูทุกคน เริ่มโจมตีหมู่บ้านของไททันแล้วฮะ นอกจากธนูแล้วยังได้รับชุดเกราะที่เป็นชุดเกราะมิทิวด้วย บวก 8% บวก 8% ความแข็งแกร่งนะฮะบวก8บวก8บวก8ทั้งหมด รับชุดเกราะไปเลย นี่คือหน่วยสำรวจหน่วยที่2และการบุกไปโจมตีเหล่าไททันใครยิงกันเองอีกแล้วเนี่ย เปรี้ยวจริงๆ ไป ลุย พวกนายลุยได้เลย เหล่าไททันกำลังอ่อนแอตอนนี้ มีจำนวนคน 46 คน ไททันหมู่บ้านนี้สู้ได้ไหม นี่ใช้ธนูโจมตีได้ครับ ยิงบ้านไททันไป ไม่มีคนอยู่ พังไปแล้ว โจมตีไปไททันตัวเล็ก เริ่มบุกมาแล้วตัวใหญ่เริ่มมาฮะตัวใหญ่เริ่มมา ตอนแรกสู้ไม่ได้ตอนนี้เป็นยังไง ใช้ธนูยิงระยะไกล ไม่ต้องบุกเข้าไปใกล้ เหลือ327 327จะเอาชนะได้ไหมมนุษย์232เลือดลดลงอย่างช้าๆแต่สามารถโจมตีได้ระยะไกลทุกคน เอาแล้ว นี่คือทางรอดของมนุษย์ เรียบ อ๋อที่ระเบิดนี่คือไททันเหรอ และแล้วนะฮะ มนุษย์ก็ได้เรียนรู้ว่า สู้กับไททันแล้ว ตัวเขาจะระเบิด <laughs> มนุษย์เพิ่งเรียนรู้ แสดงว่าไททันตัวเมื่อกี้มี trait ที่ทำให้ตัวระเบิดได้ trait อะไรก็ไม่รู้ หน่วยสำรวจหน่วยที่2นะฮะได้เสียสละตัวเพื่อจัดการไททันได้1ตัวนะครับ1ตัวเต็มๆทั้งทีมระเบิดไปเอาละ ต้องรีบส่งคนมาเพื่อยับยั้งการขยายอาณาจักรของไททันตรงนี้ระเบิดอีกแล้ว ไททันตัวระเบิดอีกแล้ว โอ้โหแล้วข้างบนล่ะ127 คนโอ้สู้กันเองฮะ หลังจากที่ไททันสู้กันเองนะฮะทำให้จำนวนประชากรของไททัน ลดลงไปพอประมาณแต่มีหมู่บ้านตรงนี้ที่น่ากลัวอยู่400 กว่าคน300 กว่าคน แต่ว่าไททันตัวใหญ่แทบจะไม่มีแล้ว เหลือน้อยลงมากๆหน่วยต่อไประเบิดอีกแล้ว ระเบิดอีกแล้วเป็นโอกาสที่ดีเลยมนุษย์ และตอนนี้นะฮะธนูได้พัฒนานะครับจากมิททิวมาเป็น adamantite นะฮะ พัฒนาเป็นธนูที่แรงขึ้น รับไปซะ และมีบางส่วนนะครับ ได้รับเป็นดาบเพลิงแห่งความกลัว บวก40ความเสียหายการโจมตีเร็วขึ้นบวก130นะฮะติด critical 30% เกราะ 5% แล้วก็ความเร็วบวก10นะครับ นี่เป็นอาวุธที่อาจจะเปลี่ยนโฉมหน้าการสู้รบระหว่างมนุษย์กับไททันเลยก็ได้ ดาบ adamantite และนักรบธนูพร้อมชุดเกราะ ออกไปลุยกัน ดาบติดไฟ โอ้ระเบิด มันระเบิดแรงมากเลยนะ มนุษย์ทำยังไงดี มันมีเกราะไหนที่กันการระเบิดได้บ้าง มนุษย์ต้องเริ่มและ เริ่ม พัฒนา ในรอบนี้นะครับ อาวุธคือคทาแห่งความกลัว ความเสียหายบวก 40 ความเร็วในการโจมตีบวก 30 ติด critical 40% เกราะอีก 5% แล้วก็ความเร็วอีก 10 นะฮะ เป็นอาวุธที่เรียกได้ว่าเป็นการไล่คาถานะครับ มาลองดูสิ น่าจะโจมตีระยะไกล คาถาแห่งความกลัว แล้วเราไททันจะกลัวหรือเปล่า มาลองดู ไปจัดการไททันให้หมด นึกว่าจะไล่เวทไม่ใช่ เป็นการโยนโครงกระดูกเข้าไปฮะ อ้าวไททันล้มไปไม่ระเบิด ตัวนี้ไม่ระเบิด ตัวนี้จะระเบิดไหม ไม่แน่คาถาอาจจะได้ผล โจมตีแล้วไม่ระเบิด เพราะว่าตัวไม่ติดไฟใช่ไหม ต้องมาลองดู ต้องมาลุ้นกันดู แต่ไททันก็ทนมากนะฮะ เหลืออยู่286อาจจะเป็นเพราะว่าเป็นไททัน นี่ไงระเบิด น่าจะเป็นเพราะว่าเป็นไททันแน่เลยฮะ trait ที่เป็นไททัน ไม่สู้ล่ะ สู้สิเฮ้ย นั่นแหละ สู้ไป ก่อนที่เขาจะสร้างบ้าน สู้ไหวไหม เหลือตัวเดียว เหลืออีกหนึ่งคนสุดท้าย เหลืออีกหนึ่งคนสุดท้าย เฮ้ย เหลือแค่209 สู้หน่อย ไม่งั้นเขาสร้างบ้านแน่ <laughs> อ้าว มีพวกมาช่วย มีพวกมาช่วยแล้ว โอ้โห ไททัน หมู่บ้านไททันโตเร็วมาก เอาล่ะทุกคนในเมืองตอนนี้ นี่คือโอกาสสุดท้ายของพวกเรา เราอาจจะสูญเสียไปทั้งหมด หรืออาจจะชนะเพื่อกอบกู้หมู่บ้านเรากลับมาได้ ทุกอย่างขึ้นอยู่กับทุกคน และแล้วมนุษย์นะฮะ ก็ได้รับอาวุธที่ชื่อว่า Alien Buster ทุกคนคือนักรบ ทุกคนต้องสู้เพื่อหมู่บ้านตัวเอง ให้มันรู้แล้วรู้รอดไปเลยว่า มนุษย์หรือไททัน ที่จะอยู่รอดต่อไป ยิงเป็นเลเซอร์เลยนี่เป็นไง นี่แหละที่แตกต่างระหว่างมนุษย์กับไททัน มนุษย์มีวิวัฒนาการที่ไปไกลมากฮะตอนนี้อาวุธยิงได้ ยิง Alien Buster ไป นี่ตัวถือธงเลยนะ จัดการได้ไหม จัดการได้ไหม ไททันเริ่มบุกมาแล้ว อย่าให้เข้ามาในบ้านนะ ระเบิดไปแล้วว่าแล้วนี่ไง อย่าไปยืนกันเป็นกลุ่มนี่ ตัวนี้ไม่ระเบิด เริ่มพอจะสู้ได้แล้วฮะ ไททันเริ่มบุกมาแล้ว เริ่มบุกมาแล้ว เอาละ นี่คือโอกาสครั้งเดียวของมนุษย์ ที่จะกอบกู้บ้านเกิดของตัวเอง บ้านพังไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยสร้างใหม่ ตัวใหญ่ตรงนี้จะระเบิดไหม กระโดดไปกระโดดมา อย่าไปรวมตัวกันเป็นกลุ่ม อ่ะ เราจะไปอย่างรวดเร็ว Sonic Speed ระเบิดระเบิด คนเริ่มยิงเข้าไป มันเร็วไปไหม ระเบิดอีกแล้ว ตัวเล็กๆก็ระเบิดเหมือนกันแต่ไม่แรงมาก คนเริ่มบุกเข้ามา เริ่มมาตั้งถิ่นฐานตรงนี้ฮะ10 คนเริ่มสร้างบ้าน เอาแล้ว นี่คือการเอาคืน ของฝั่งมนุษย์ เริ่มบุกเข้ามาแล้ว โอ้โห ระเบิดตรงนี้ หมู่บ้านหายไปเลย ไม่เป็นไร สร้างใหม่ได้ ตรงนี้เริ่มกลับมาแล้วฮะ ฝั่งไททันก็เริ่มยั้งเอาไว้อยู่ ยั้งเอาไว้อยู่ จะต้านไว้ได้ไหม มนุษย์ตรงนี้ว่าไง จะมาช่วยเพื่อนไหม แนวหน้าเริ่มกอบกู้กลับมา โอ้โห มาเต็มเลย มาเต็มเลย โอ้โห สู้ไหวหรือเปล่า สู้ไหวหรือเปล่า ฝั่งไททันก็เริ่มพัฒนาเหมือนกัน หมู่บ้านเริ่มแข็งแกร่งขึ้น โอ้โห บุกเข้ามาแล้ว บุกเข้ามาแล้ว42 คน เฮ้ย ทำไมปล่อยให้สร้างหมู่บ้านอยู่ใกล้กันอย่างนี้ ทำไมไม่จัดการไททันเริ่มมาแล้ว ไททันเริ่มบุกเข้ามาแล้ว พอสแป๊บหนึ่ง บางทีอาวุธอาจจะหายไป <laughs> ให้อาวุธคนหน่อย Alien Blaster ให้อาวุธคนนิดนึง Alien Blaster อ่ะ สู้นะ สู้ไป โอ้โห โอ้โห บ้านเริ่มถูกทำลาย เริ่มโดนตีเข้ามาตรงนี้ เหมือนจะสู้ไม่ได้จริงๆฮะ นี่ขนาดใช้ Alien Blaster แล้วนะ โอ้โห ไททันบุกเข้ามา กินพื้นที่เข้ามา เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ไททันถือ Alien Blaster ด้วยเหรอ อ้าว ไททันขโมยอาวุธ ไททันขโมยอาวุธ ถึงว่าแล้วทำไมมนุษย์หายไปเร็ว เหลือแค่หมู่บ้านตรงนี้ กับตรงนี้ ตรงนี้ ที่ยังไม่โดนบุก แต่ก็ไม่น่าจะรอด เขาเริ่มเข้ามาแล้ว หมดแล้วฮะตรงนี้ เรียบร้อย ฝั่งมนุษย์ โยเยะโยเยะ หมดแล้วครับ อ้าว หมู่บ้านมนุษย์มาอยู่นี้ได้ไง มีหลงรอดอยู่20 กว่าคน ตรงนี้ด้วย คิดเลยว่าจะรอด โอเคฮะ คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ